สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววลัยกัญญาสำพึ่งกองค่ะ
ดิฉันนางสาวรัตนาวลีคำพรค่ะ พวกเราเรียนอยู่ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ค่ะ
ค่ะ พวกเราเป็นนักเรียนโรงเรียนทีปังกรวิทยาพัฒน์มัธยมวัดหัตถสารเกษตรในพระราชูปถัมภ์ค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาศึกษาเรื่องสุนัขพันธุ์พุดเดิ้ลทอยกันดีกว่านะคะ สุนัขพันธุ์พุดเดิ้ลเนี่ยนะคะ ถือว่าได้รับความนิยมอันดับหนึ่งของโลกเลยนะคะ เพราะว่าฉลาดฝึกง่าย แล้วก็สอนง่ายขี้อ้อนเหมือนเด็กตัวเล็กๆเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็อาหารการดูแลของสุนัขพันธุ์พุดเดิ้ลนะคะ ถ้าเป็นอาหารสำเร็จรูปเนี่ยจะดีที่สุดนะคะ เพราะว่ามันมีอยู่หลายสูตรด้วยกัน เช่น อาหารสูตรลูกสุนัข แล้วก็อาหารสูตรสุนัขโต แล้วก็อาหารสูตรแก่สุนัขแก่นะคะ ค่ะ แล้วก็พัฒนาการของสุนัขนะคะ ค่ะ ก็บางทีนะคะเราก็อาจจะแปลกใจว่าเผลอแป๊บเดียวเนี่ยมันโตขึ้นมาได้เร็วมากนะคะบางทีมันพร้อมที่จะผสมพันธุ์เลยก็ได้ค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
สำหรับเลี้ยงดูลูกสุนัขนะคะ ที่ยังพึ่งตัวเองไม่ได้นะคะ เราก็ควรหากลวยใส่ยาสำหรับป้อนอาหารเหลวบ้างนะคะ
ค่ะก็เออเราจะมาดูวิธีการป้อนนมให้ลูกสุนัขนะคะที่ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้นะคะลูกสุนัขที่ยังอ่อนมากๆลืมตายังไม่ได้อะค่ะจำเป็นที่จะต้องได้รับอาหารที่เพียงพอนะคะในกรณีที่แม่ของมันเนี่ยคลอดลูกออกมามากทำให้มีน้ำนมเลี้ยงลูกเนี่ยไม่เพียงพอนะคะเราก็ต้องช่วยหาน้ำนมให้มันเพิ่มอะค่ะโดยที่เอาขวดนมของเด็กเนี่ยแหละค่ะมามาชงนมนะคะก็คือเป็นนมของเด็กทารกอะค่ะนมตาหมีบ้างนมอะไรอย่างเงี้ยค่ะป้อนให้ให้มันดูดกินนะคะหากเป็นเด็กทารกการป้อนนมเนี่ยนะคะจากขวดจะต้องให้เด็กนอนหงายถูกไหมคะแต่ลูกสุนัขนะคะจะให้มันเนี่ยค่ะทำท่ายืนค่ะไม่แน่ก็นอนหมอบไปเลยนะคะก็จะช่วยให้มันกินดื่มได้แบบสะดวกขึ้นนะคะแล้วก็เป็นอาหารเสริมกับน้ำนมแม่นะคะน้ำนมที่ใช้เลี้ยงลูกสุนัขทั่วไปเนี่ยค่ะก็คือแม่มันอะมีนมไม่เพียงพอใช่ไหมคะแต่เราก็ไม่ควรที่ใช้นมข้นแบบเช่นตามะลิที่เรากินกับขนมปังกินกับอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราควรที่ใช้นมนมเด็กอะค่ะผสมกับนมแม่มันบ้างอะค่ะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เอ่ออาหารสำหรับลูกสุนัขนะคะดังกล่าวมาข้างต้นค่ะว่าลูกสุนัขจำเป็นต้องมีอาหารรับประทานนะคะเช่นเดียวกับคนนะคะยิ่งเป็นลูกสุนัขที่ยังทานอาหารแบบไม่ค่อยได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะต้องแบบประกอบต้องกินอาหารที่ประกอบไปด้วยสารอาหารอย่างครบถ้วนนะคะที่มันต้องการนะคะแล้วก็เสริมสร้างให้ร่างกายของมันเติบโตทำให้ขนนุ่มทำให้มีกระดูกแล้วก็ฟันที่แข็งแรงนะคะพฤติกรรมของลูกสุนัขเมื่อโตขึ้นมาประมาณ เจ็ดแปด เดือนนะคะจะมีนิสัยซนมากค่ะเหมือนกับเด็กเนี่ยแหละค่ะยิ่งถ้าหากคลอดคลอดเดียวกับมันนะคะจะมีพี่น้องที่โตไล่ๆกันนะคะมันก็จะกัดจะขบจะเล่นกันนะคะก็จะดูน่ารักนะคะแต่ว่า ที่จะอึดอัดนะคะ คือมันจะมากัดโซฟากัดรองเท้ากัดอะไรเสียหายไปหมดเลยอะค่ะ
ค่ะเรามาดูสถานที่คลอดของสุนัขบ้างนะคะ พฤติกรรมของสุนัขนะคะในระยะนี้นะคะ ก็จะแบบว่าเวลาถึงวันคลอดเนี่ยนะคะ แม่สุนัขก็จะเตรียมหาสถานที่นะคะ ไว้ล่วงหน้าแล้วนะคะ โดยเสาะหาโดยที่ลับๆนะคะ แล้วก็เพื่อป้องกันการไม่ให้ลูกของมันเนี่ยได้รับอันตรายค่ะ
ใช่ค่ะ เออมาดูกรณีนะคะ กรณีที่แม่สุนัขเนี่ยท้องแก่มากเลยค่ะ ท้องแก่แบบว่าไม่สามารถคลอดด้วยวิธีธรรมชาติได้นะคะ เราก็จะต้องไปพึ่งเจ้าหน้าที่หรือหมอนะคะ มาช่วยทำคลอดนะคะ ก็เราก็อย่านิ่งนอนใจนะคะว่าเออมันแบบจะต้องคลอดได้เบ่งได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ควรอาจจะตัดสินใจคือหมออาจจะตัดสินใจผ่าตัดเอาลูกสุนัขออกนะคะ ช่วยให้ปลอดภัยทั้งแม่และทั้งลูกเลยค่ะ การฉีดวัคซีนให้สุนัขนะคะ สุนัขควรที่จะได้รับวัคซีนป้องกันโรคตามต่างๆ โรคต่างๆนะคะ ตามระยะเวลาที่สัตวแพทย์กำหนด เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดโรคร้ายและสร้างภูมิคุ้มกันให้กับสุนัขนะคะ เรามักจะเริ่มฉีดวัคซีนเมื่อลูกสุนัขอายุได้ หก หรือ แปด เดือน ป้องกันโรคไข้หวัดค่ะ อายุ สิบ สัปดาห์ก็จะฉีดวัคซีนป้องกันโรคไวรัสลำไส้นะคะ และโรคอื่นๆนะคะ แล้วก็จะฉีดไปตามลำดับค่ะ ตามที่แพทย์กำหนดนะคะ
ค่ะโรคและวิธีป้องกันของมันนะคะ บางทีก็อาจจะทำให้เกิดโรคตาได้ง่ายนะคะค่ะ แล้วก็เกิดโรคต้อกระจกบ้างนะคะ บางทีสุนัขแล้วก็มีโรคหัวใจอีกค่ะ
ค่ะ นอกจากโรคที่กล่าวมานี้นะคะ ยังมีโรคอื่นๆที่สามารถคุกคามพุดเดิ้ลตัวโปรดของคุณได้ การได้รับวัคซีนต่อเนื่องอย่างที่ควรจะเป็นถือเป็นเรื่องสำคัญที่สุดของสุนัขทุกพันธุ์นะคะ รวมทั้งอาหาร การเลี้ยงดู การเลี้ยงดูและความเอาใจใส่นะคะ รวมถึงสุขภาพจิต เหล่านี้ล้วนเป็นตัวแปรสำคัญที่ช่วยให้พุดเดิ้ลของคุณ หรือสุนัขของคุณดีพร้อมทั้งร่างกายและอารมณ์ค่ะขอบคุณ
ดิฉันขอจบการรายงานเพียงเท่านี้นะคะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ